สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราก็ได้แนะนำอาชีพการขายเสื้อยืดนะคะซึ่งเสื้อยืดนี่มีมากมายหลายแบบเลยทีเดียวอย่างที่ฉันใส่อยู่นี้นะคะก็เป็นเสื้อยืดแบบ silk screen ซึ่งก็เท่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะวันนี้เราจะแนะนำการทำเสื้อยืด2ประเภทให้คุณได้รู้จักก่อนนะคะนั่นก็คือการทำเสื้อยืดแบบบาติกแล้วก็แบบ paint ค่ะติดตามชมค่ะ
เสื้อยืด paint ครับ
สำหรับผู้ที่มีฝีมือทางการวาดรูปเสื้อยืด paint นี่นะคะก็น่าสนใจทีเดียวขั้นตอนการทำก็ง่ายและก็สะดวกค่ะ เริ่มจากนำเสื้อยืดมานะคะแล้วก็ใช้ไม้กระดานรองด้านในใช้คลิปหนีบเอาไว้เพื่อให้เสื้อตึงไม่เลื่อนไปมาจากนั้นก็ใช้สีอะคริลิกหรือสีเขียนผ้าเนี่ยนะคะวาดลวดลายในแบบที่ต้องการ เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปตากแดดจนแห้งคุณก็จะได้เสื้อยืดเพ้นลวดลายไม่ซ้ำแบบใครทีเดียวละค่ะ
นี่คือเสื้อยืดบาติกค่ะ รับรองได้ค่ะ สีไม่ตก
สำหรับผู้รักความสดใสของสีสันและลวดลายที่ไม่มีขีดจำกัดเสื้อบาติกก็เหมาะทีเดียวนะคะที่จะนำมาทำขายกันค่ะ
ขั้นตอนในการทำเสื้อบาติกก็ เริ่มจากซื้อเสื้อยืดสีขาวมาเป็นผ้าคัตตอน แล้วก็เอามาลงเทียน พอลงเทียนเสร็จ ก็มาลงสีบาติก ปล่อยให้แห้งนะคะ แล้วก็เอามา สีที่เราเคลือบเนี่ยค่ะ สีที่เราเคลือบเนี่ยจะหมด สีแบบทีแรกนะคะ ล้างทีแรกสีมันจะออก แล้วก็ตก น้ำดำมาก แล้วก็ล้างจนแบบหมดสีที่สีจะตก ต้มเทียนเพื่อให้เทียน ที่เราปาดเนี่ยนะคะให้หลุดออกไป เคล็ดลับในการที่จะทำให้เสื้อยืดบาติกสีสด พยายามลงสี สมมุติว่าถ้าว่ายังไม่ได้ลงเคลือบน้ำยาเนี่ยห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเลย เพราะว่าเวลาโดนน้ำนี่ มันจะเป็นดวงและสีจะเน่าเลยแบบจะเสียไปเลย หรือไม่ก็ต้องมาลงใหม่อีกทีนึง
การทำเสื้อยืดแบบบาติกแล้วก็แบบ paint นี่ก็คงจะไม่ยากเกินความสามารถของคุณที่สนใจในธุรกิจการทำเสื้อยืดขายแล้วนะคะถ้าสนใจตอนต่อไปนี้เราก็จะมีวิธีการทำเสื้อยืดอีก2แบบมาฝากค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ